สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ วันนี้มีโอกาสได้ไปรับประทานอาหารในร้านอาหารจีนนะคะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะ
What did happen to the last ten? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
ร้านนี้เป็นร้านใหญ่มากทีเดียวค่ะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเย็นช่วงค่ำนี่จะเต็มตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะจะมีลักษณะที่ว่า เอ่อ เราตักอาหารแล้วไปให้เขาทำให้สดๆก็มีนะคะ เป็นพวกผักแล้วก็เนื้อต่างๆ แล้วก็มีซอสนะคะเพื่อนๆ
Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
สำหรับเนื้อสัตว์นั้นนะคะ นอกเหนือจากหมูไก่เนื้อที่เป็นเนื้อปกติแล้วนะคะ ก็จะมีพวกเนื้อกวาง เนื้อแกะ เนื้อจิงโจ้นะคะ เนื้อจระเข้ก็มีค่ะเพื่อนๆ อ่า พวกนี้นะคะทางยุโรปเขาจะกินบางครั้งก็เป็นเรื่องปกติสำหรับร้านอาหารใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe.
ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลต่างๆนะคะ พวกปลานะคะ กุ้งหมึกหอยต่างๆนะคะ ก็สามารถตักได้เลยไม่อั้นนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนบุฟเฟ่ต์ทั่วๆไปค่ะ ข้างๆกันนั้นนะคะ ก็จะเป็นพวก เอ่อ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ มีมะนาว มีขิงบดนะคะ มีกระเทียมบด มีน้ำมะนาว มีถั่วต่างๆนะคะ ก็สามารถ ใครชอบอะไรก็สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ ซุปชนิดนี้นะคะ ทุกร้านที่เป็นร้านจีนนะคะ จะต้องมีค่ะ ชื่อว่า Peking Super นะคะ และแล้วก็มาถึงมุมโปรดของเรานะคะ ซูชิหลากหลายชนิดค่ะเพื่อนๆ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกชายคนโตหน่อยก็ชอบทานค่ะ
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
คราวนี้ก็ถึงสลัดชนิดต่างๆนะคะ เป็นสลัดแบบฝรั่งนะคะ มีพาสต้าสลัดนะคะ มีบีทรูทสลัดนะคะ เพื่อสุขภาพเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทูน่าสลัดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกกะหล่ำปลีสลัดนะคะ แล้วก็มีพวกธัญพืชสลัดต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ กับแตงโมค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะธัญพืชต่างๆ แล้วก็มีกะหล่ำปลีสีแดงนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ สลัดมะเขือเทศนะคะ ผักสดต่างๆนะคะ ก็มีให้เลือกรับประทานกันตามใจชอบเลยค่ะ สีสันสดใสสวยงามเลยนะคะ เอาเป็นว่าก็เหมือนกับร้านบุฟเฟ่ทั่วๆไปละค่ะ แต่ว่าฝรั่งเขาก็ชอบมาทานกันนะคะ เพราะว่าเขาสามารถหยิบจับทานอะไรก็ได้ที่เขาชอบนะคะเพื่อนๆ
I'm just as surprised as you.
กิมจิของโปรดค่ะ อร่อยมากค่ะ อาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วนะคะ ก็มีหลายอย่างมากมายให้เลือกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีเนื้อต่างๆกับผักต่างๆนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นเห็ดแชมปิญองนะคะ ผัดค่ะ เป็นแกงต่างๆนะคะ มีมากมายหลายชนิดให้เลือกนะคะ บางอย่างเขาก็ยังไม่มาเติมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กินได้ไม่อั้นเลยทีเดียว อาหารพวกนี้ก็จะร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ จะอุ่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าด้านล่างนั้นก็จะเป็นเตานะคะ ติ่มซำก็มีนะคะเพื่อนๆ เป็นเกี๊ยวแล้วก็เป็นขนมจีบนะคะ
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
อันนี้เป็นพวกซอสต่างๆค่ะ เป็นเครื่องเทศต่างๆนะคะ คราวนี้ก็มาถึงเฟรนช์ฟรายกันนะคะ มีทั้งมันฝรั่งธรรมดาแล้วก็เป็นมันเทศนะคะเพื่อนๆ มันเทศเฟรนช์ฟรายก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีปอเปี๊ยะทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดก็เป็นที่นิยมของฝรั่งอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเป็ดนะคะ เมนูเป็ด แล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นพาสต้าค่ะ เมนูฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งอันเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆ กับมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ ผัดนะคะ เนี่ยค่ะ หลากหลายเมนูเลยนะคะ เพื่อนๆ มีให้เลือกกันอิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวนะคะ ชิคเก้นนักเก็ตก็มานะคะ ที่ไหลลงมานี่เป็นช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ราดพวกผลไม้หรือว่าขนมต่างๆนะคะ ร้านใหญ่น่านั่งนะคะ ไม่แออัดค่ะ มาดูมุมของหวานขนมแล้วก็ผลไม้กันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีหลากหลายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีขนมนะคะ เป็น ของหวานต่างๆนะคะอันนี้เป็นซอสวานิลาค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ราดขนมเค้กหรือว่าอะไรต่างๆแล้วแต่คนชอบนะคะ นี่ค่ะเป็นขนมเค้กนะคะเพื่อนๆมีหลากหลายชนิดนะคะ มีเป็นบราวนี่ก็มีนะคะนี่เป็นสลัดผลไม้ต่างๆขนมเค้กนะคะเพื่อนๆวาฟเฟิลต่างๆมีซอสนะคะผลไม้ก็มีให้เลือกไม่อั้นค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ค่ะนานๆไม่ต้องทำกับข้าวเองนะคะออกมาทานข้างนอกบ้างก็ดีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดินเยอรมนีในคลิปต่อไปนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ